It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ เฮ้ย จริงป่ะ <laughs> รายการนะคะที่สอดแทรกไปด้วยความรู้ดูสนุกนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ทางด้านการบันเทิงต่างๆ มากมายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปล้วงลับกับรายการสี่มติ แล้วสี่มติคืออะไรอ่ะ
ที่ผมเคยเห็นที่ชัดๆเลยคือหมาพูดได้
เฮ้ย
เขาก็ถ่ายคลิปกันเป็นส่วนตัวแล้วก็เอาลง
แล้วถ้ามาเฮ้ยน้ำหก
YouTube ไปนะบอกเลยหก
นะคะ เดี๋ยวช่วงแรกกับเรานะคะ พบกับช่วงเฮ้ยคืออะไรอ่ะ หอยหอยหอยนะคะ เข้าสู่ช่วงเฮ้ยคืออะไรอ่ะนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาล้วงลับแล้วก็รู้กันว่านะคะ รายการสี่มติเนี่ยคืออะไรอะไรคือสี่มตินะคะ กับแขกรับเชิญของเรานะคะสามท่านที่แบบแซ่บทะลวงลึกมากนะคะ แล้วก็หุ่นของนางดีมากเลยนะคะ พบกับนะคะเจ๊จิ๋มนะคะ แล้วก็พี่เกมแล้วก็พี่เฟิร์สค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสามท่านนะคะแนะนำตัวว่าชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ทำงานทำอยู่ในฝ่ายอะไรบ้างคะ
หนูลูก
แนะนำพี่ไปแล้วลูก
หนูแนะนำพี่ไปแล้ว ค่ะ
ก็นะคะอยากจะทราบว่าเนี่ยนะคะรายการสี่มติเนี่ยมีคอนเซปต์รายการยังไงบ้างมีรูปแบบในการดำเนินรายการยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สี่มติเนี่ยมันเป็นรายการที่เราคิดขึ้นมาคือแต่ก่อนเนี่ยมันมีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นมากมายเราเนี่ยมีความแตกต่างกันทางความคิดเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อหน้ากันหรือว่าในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันมีความคิดที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องใดๆที่มันละเอียดอ่อนหรือไม่ละเอียดอ่อนก็ตามเนี่ยมันจะทะเลาะกัน
ก็คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยไม่ได้รวมแค่ประเด็นการเมืองแต่มันเป็นทุกๆประเด็นเพราะว่าอย่างหลายๆประเด็นที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างทางความคิดกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอเริ่มมีการเถียงกันไม่เห็นด้วยกันขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจบด้วยกันที่แบบว่า
เกลียด
เกลียดกัน
อ๋อ
ฉันอย่างนี้
ก็ฉันเชื่ออย่างนี้อ่ะ
ไม่แต่เป็นฉันของฉันอย่างนี้
ก็ฉันว่าจะเป็นอย่างนี้
ใช่
แล้วเอายังไง
แล้วคือเราต้องหาตรงกลางเราต้องหาตรงกลางว่าเราจะแตกต่างโดยที่ไม่ขัดแย้งได้ยังไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า
ใช่เราก็เลยมีคอนเซปต์กับรายการที่ว่าความสนุกบนความแตกต่าง
เออ
ถูกต้อง
หรือถ้า
อ๋อ
ใช่
เป็น tagline รายการก็คือเรียกว่าสี่มติวาไรตี้ขยี้ข่าวที่จะทำให้ความเห็น
วาไรตี้นี้
อ๋อ
ต่างเป็นเรื่องสนุก
เป็นเรื่องสนุก
เออเลิศนะคะเรื่องสนุกจริงๆหนูอยากจะทราบว่าเนี่ยรายการเนี้ยนะคะมีพิธีกรที่แบบแบบปากจัดมากนะคะทั้ง4ท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคุณโอปอนะคะคุณเอกกี้ คุณอ้อมแล้วก็นะคะคุณเผือกนะคะอยากถามพวกพี่ๆนะคะว่าทำไมถึงเลือกพิธีกรทั้ง4ท่านเนี้ยมาดำเนินรายการคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ไลน์ไปถามก่อนนะลูก พี่เอง
ถามใครเลยพี่
อ๋อ
ก็เบลอๆว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไงวะ
นั่นแหละ
ยังไง
และที่สำคัญน่ะ
ไม่มีที่มาอะไรอย่างเงี้ย
พิธีกรเขาเป็นคนบอกเองนะคะว่าพิธีกรปากจัด
ทำไมถึงเป็น
ปากจัดกับพูดตรงอ่ะ
อืม
มันคนละแบบกัน
อ่า
ค่ะ อืม
พี่ว่าตัวพิธีกรทั้ง4คนเป็นคนที่มีจุดยืนที่ค่อนข้างชัดเจนและให้ความเห็นที่ตรงไปตรงมาและชัดเจน
อืม
ใช่
ค่ะ
อ่า
คือว่าถ้าจะให้แบ่งสี่คนเนี่ยเรา เราพยายามเลือกจากคนที่ทั้งแตกต่างทางอายุ
อ่า
อ่า
แตกต่างทางเพศ
อ่า
บอกแอบบอกนิดนึงแต่อย่าไปบอกพิธีกรนะ
ค่ะค่ะยังไง
อ่า
ห้ามไม่
บอกหลุดไปคิดกันเอง
ไปคิดกันเองเรามีความแตกต่างทางเพศครบเลยค่ะ
อ่า
นะคะและที่สำคัญเนี่ยตัวอย่างเช่น
ค่ะ
พี่โอปอก่อนพี่โอปอเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่เราภูมิใจมาก
อ่าฮะ อือฮึ
คือโดยส่วนตัวแล้วเขาเป็นผู้หญิงที่ฉลาด
อืม
อือฮึ
และเป็นคนที่มีความมั่นใจและพูดอะไรเขาเรียกว่าพูดด้วยเหตุผล
เหตุผล
ใช่
เป็นไอดอลเจเลยใช่ไหมคะ
ไม่
เป็นคนที่น่าชื่นชมเพราะว่าเขามีความคิดของตัวเองที่มั่นคง
น่าชื่นชมอ๋อ
ใช
มากเขาสามารถบอกได้ว่าเขาคิดอย่างนี้หรือไม่ได้คิดอย่างนี้
อื่ ม อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วพี่เจเอกกี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
พี่เอกกี้ก็จะเป็นคนที่ character ชัดเจนเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแล้วก็
โลกสวย
โลกสวยม
อ๋
มาก
าก
แกไม่ว่าเรื่องอะไรจะยากขนาดไหนนางจะบอกว่าโอ๊ย
อ
ตลกแล้วก็ไปเลย
ตลกใช่ ยากแค่ไหนพอเจอนางปุ๊บ
ห้าหมด
ก็จะขำไปเลย
ขำเลย
สาระถามว่านางมีสาระไหมนานๆที
นานๆที
แล้วพี่อ้อมล่ะคะพี่อ้อม
พี่อ้อมเนี่ยเป็นตัวแทนของ
<laughs> ด้วย
อีกกลุ่มคนหนึ่ง
เรียกว่ากลุ่มภิกษุนะ
เป็นสมณะเพราะว่าพี่อ้อมเป็นคนที่
จริงจัง
จริงจังแล้วก็ในบางเรื่องเนี่ยเป็นคนที่เหมือนจะ conservative เล็กๆอนุรักษ์นิยม
หัวเก่า
อ๋อค่ะ
เอาหัวเก่าง่ายๆคนหัวเก่า
เป็นคนที่ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
โดยส่วนรวมแล้วพี่อ้อมเป็นคนที่พอเวลาพูดถึงแฟนรายการเนี่ยแฟนรายการจะชอบมากเขาสามารถหาข้อคิดได้จากทุกเรื่อง
อ๋อ
ทุกเรื่องเขาเก่งตรงนี้
ใช่แต่มันไม่ได้ว่าเขาเฟกในการสร้างข้อคิดนะคือทั้งหมดทั้งมวลเขามองอย่างนั้นจริงๆคือคุณผู้ชมหากมองรายการอ่ะแล้วเห็นพิธีกรเนี่ยนั่นคือตัวจริงตัวจริงเลยนะ
เขาเป็นนิสัยของเขาอะ
อ๋อ
ถูก
สุดท้ายแล้วพี่เผือกใช่พี่เผือกเป็นยังไง
พี่เผือกอีกคน พี่เผือกเป็นผู้ชายรุ่นใหม่
ใหม่
คิดใหม่
คิดใหม่
แล้วก็กล้าคิดต่างในบางเรื่อง
เป็นคนที่เปิดรับทุกอย่าง
ใช่เปิดแล้วคือเขาฟังได้ทุกเรื่องฟังมาพูดมาแล้วเขาจะบิดอะไรให้มันดูแบบใช้ไอเดียเล็กน้อย
อืม
ใช่
อ๋อ
ใช่
ด้วยพื้นฐานเขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาว
มาก
มากในสิ่งที่เขาเชื่อคือมนุษย์ต่างดาวเพราะฉะนั้นเขาจะเปิดรับอะไรก็ได้ละ
อ๋อ
แต่บอกเลยว่าสี่คนนี้พอรวมตัวกันเหมือนกับว่าจะพูดกันไม่รู้เรื่อง
เออ
อ๋อเหรอคะ
แล้วสุดท้ายแล้วมันคือแบบจำลองของสังคมไทยนั่นเอง
โอเคนะคะเราก็ได้รู้นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะรายการสี่มติแล้วนะคะว่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะคร่าวๆแล้วก็เนี่ยพิธีกรสี่ท่านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมากับช่วง เฮ้ยอยากรู้ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะช่วง เฮ้ยอยากรู้ นะคะช่วงเรานะคะเฮ้ยอยากรู้นะคะช่วงนี้เนี่ยเราจะมาเจาะถึงประเด็นนะคะที่ค่อนข้างจะเป็น sensitive มากเลย
โอเค
นะคะ
Sensitive
นะคะอยากจะทราบนะคะสำหรับนะคะในการดำเนินรายการสี่มติเนี่ยในการหยิบยกประเด็นต่างๆในสังคมมานะคะเพื่อที่จะมาถกเถียงในรายการเนี่ยขอถามว่าคุณพี่มีหลักในการหยิบยกประเด็นยังไงบ้างคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะ sensitive มากเลย
เริ่มต้นเวลาการทำงานของเรา
อืม
ต้องบอกไหม
ต้องบอกเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เช่นพอดีว่าพี่เริ่มต้นในการดูว่ากระแสใน Facebook เนี่ยเป็นยังไงก่อนต้องยอมรับว่าในหนึ่งเทปของเรามันจะมีข่าวประมาณ
อ่า
3-4 ข่าว
อ่าฮะ
มันจะมีการจัดหมวดข่าวว่าเป็นแบบ
อืม
ประเด็นสังคม
ประเด็นใหญ
อะไรสังคมห่รือข่าวไหนเป็นข่าวที่เฮ้ยมันไม่ได้พูดอะไรถึงเยอะหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่าพูดแล้วมันน่าสนใจ
เฮ้ยมันน่าสนใจ
อ๋อ
แชร์ก่อน
อ๋อ
คำถามคือเราอ่านประเด็นข่าวหรือยังยัง
ยัง เราอ่านอะไรนะพาดหัว
พาดหัว
ก็คือ
อ่ะพี่โอ้ยเอิร์ธ
พอเราเจอเนี่ยเราก็จะดูก่อนพาดหัวข่าวซึ่งบางทีก็จะมีพาดหัวข่าวปลอมเพราะตอนนี้มันปลอมได้แล้ว
ปลอม
เรื่องไหนเนี่ยที่เริ่มมีคนมากดไลค์เนี่ยคือเป็นกลุ่มสมาชิกเนี่ย
อ่า
เราก็น่า
น่าสน
เออก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาข่าวทั้งหมดอ่ะเราจะประชุมกันแล้ว
สนใจ สนุกเลย
ค่ะ
ก็ไล่ดูเราก็จะมาดูว่าประเด็นไหนเนี่ยที่ตอนนี้มันกำลังอิน
อืม
หรือว่ามันสามารถมองจากเรื่องเดียวเนี้ยในหลายความคิดเห็นได้
พอเราเอามาประชุมกันสิ่งที่เราประชุมเนี่ยมันจะดูว่าหนึ่ง คนทั่วไปอ่ะเขาคิดอย่างไร
อืม
อืม
เวลาเรามองอย่างที่บอกเราจะไม่เลือกข่าวที่มันมองแล้วเฮ้ยมันก็มีความคิดเดียว
เดียว
อ่า
ยกเว้นว่าข่าวนั้นจะเป็นข่าวที่คนเขาพูดถึงยังไงเราก็ต้องพูดถึง
อืม
อืม
แค่นั้นเองคือสี่มติเนี่ยไม่ได้มองว่าสี่คนต้องสี่ความคิดแตกต่างกันนะนั่นคือเฟกแล้วล่ะ
เออ
อืม
เพราะมนุษย์เราจริงๆแล้วมันอาจจะมองได้แค่2ด้านก็ได้
อืม
หรือ3ด้านอันนี้มันแล้วแต่พิธีกรมันอาจจะไม่ได้แบ่งแยกชัดเจนเวลาเราได้ประเด็นข่าวมา
อืม
อืม
เราอ่ะมาลองแตกประเด็นเล่นดูก่อนเสร็จปั๊บเราจะทำงานคู่ขนานกันไปคือพี่จิ๋มจะเป็นคน บอกพิธีกร
อืม
ก่อนที่จะทำสคริปต์ว่าพิธีกรมีความเห็นอย่างไร
เห็นด้วยไหม
สุดท้ายแล้วมันจะ is up to พิธีกรหมดเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อ
อืม
เพราะเราเป็นแค่คนหาข้อมูลมา support
ค่ะ
อืม
ใช่
มันจะแรง
เอาเรื่อง sensitive หนึ่งเราจะไม่เลือกข่าวที่มีคนตาย
ค่ะ
หนึ่งสองการเมือง
อ่ะ
ใช่ การเมืองอยากพูดไหมอยากแต่ทำไมแม่ไม่ให้พูด
อยาก ไม่ได้พูด
พระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยไม่ได้เลย
เออไม่ได้
แต่ศาสนาได้นะเรา
ได้ศาสนาได้ศาสนาพูดเทปหนึ่งไปแล้ว
แล้วนี่ พระมหากษัตริย์เรา
เออค่ะ
ไม่เอานะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณพี่มีวิธีในการควบคุม mood and tone ในรายการยังไงคะเพื่อที่จะให้รายการแม้ว่าจะเป็นประเด็นที่เรื่องที่มันแบบอ่อนไหวต่อแบบอารมณ์มนุษย์อะไรอย่างนี้
อ่า
เออแต่ว่าคุณพี่เนี่ยทำให้มันแบบ entertain อะไรอย่างนี้ได้
ก่อนว่าพิธีกรมี skill ด้านนี้
อืม
skill ด้านความตลกเราไม่ค่อยซีเรียสด้านนั้นเราจะเป็นคน
ใช่
support ข้อมูล
ใช่แล้วก็ในส่วนที่เราพอที่จะควบคุมได้เนี่ยก็คือ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกคือในเรื่องในการที่เราหยิบข่าวนั้นมาแล้วก็เราคิดที่จะแตกในเป็นประเด็นไหนได้บ้างเราจะไล่เรื่องยังไง
เราจะแตกให้ทุกความคิดเลยอะแตกแล้วพิธีกรอะจะหยิบยกมาเอง
หยิบมาเอง
ว่าเนี่ยโอ้ยอันนี้ตรงใจเขา
เขาก็จะพูดแต่ก็คือในการที่เขาหยิบในประเด็นนั้นมาเราจะไม่เหนื่อยแล้วเพราะเขาจะเชื่อในสิ่งนั้นแล้วเขาจะพูดด้วยความเชื่อของเขา
ใช่
เพราะเอาจริงๆนะในใจของคนที่เราทำเนี่ยในการที่เราหยิบประเด็นนั้นๆมาจริงๆเราอยากจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับข่าวนั้นในประเด็นนั้นมากกว่า
ซึ่งส่วนมากคนไทยจะผิดในเรื่องของตรรกะในการคิด
อืม
พี่ว่าตรรกะของคนเราเช่น ถ้าเราจะเอาเนี้ยไม่ว่าถ้าเราจะเอาให้เรื่องมันจบไปที่เรื่องกอเราจะเอาเหตุผลทุกอย่างไม่ว่าผิดหรือไม่ผิดเพื่อ support ให้กอถูกให้ได้
ใช่
ซึ่งพี่ว่ามันเป็นตรรกะที่ผิด
แล้วเราจะไม่มองเหตุผลอื่นเลย
ใช่พี่ว่าการที่เราอ่ะเอาคนสองขั้วหรือคนสี่ขั้วอะไรก็ตามเนี่ยมาทำแล้วมาหาจุดตรงกลางอ่ะเนี่ยมันคือสังคมที่แท้จริงที่เราจะอยู่ร่วมกันได้
โอเค
แค่นั้นเอง
โอเคนะคะช่วงนี้ค่อนข้างจะแบบหนักนิดนึงนี่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมี
พี่ดูหนักไปนิดนึงป่ะคะพี่
โตพี่หนักนะ
ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมีคำถามนะคะจากทางบ้านนะคะห้ามพลาดเลยนะคะกับช่วง Hurry
อะไรวะแก
โอเคนะคะท่านตั๊กแตนเนี่ยเขาถามว่ารายการวาไรตี้โชว์ในประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่เยอะแล้วนะคะแล้วรายการสี่มติเนี่ยมันแตกต่างจากรายการอื่นยังไงที่เป็นประเภทเดียวกันนี้
โฆษณา
คือว่าในตอนต้นของเราเนี่ยเรามองภาพว่ารายการเราจะเป็นรายการข่าว
อืม
แต่ความว่าพอพูดรายการข่าวเนี่ยมันเข้าถึงคนยาก ความแตกต่างของรายการนี้มันคือ ต้องเอาไปเทียบกับหมวดรายการข่าวที่มีความวาไรตี้มากขึ้น
ใช่
อืม
แล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็ที่สำคัญเราเป็นรายการข่าวที่ใส่ความเห็นลงไปเต็มที่เลย
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าในสี่เนี้ยในสี่คนเนี้ยมีการให้ตัวอย่างว่าฉันคิดอย่างนี้ได้ฉันคิดอย่างนี้ได้ฉันคิดอย่างนี้ได้
อืม
รู้สึกว่าเราอยากจับกลุ่มคนที่เฮ้ยคนที่ไม่เคยสนใจข่าว
ใช่
เผื่อจะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้าง
เหมือนเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้ดูว่าทุกคนคิดต่างได้และอยู่ด้วยกันได้
มีคนนึงอ่ะ
<laughs> มีพี่โปรดิวเซอร์มา
มา ยื
ชื่อตีครับ
ค่ะ
ก็ ต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเอง เราคิดได้คิดต่างได้แต่ว่าเราคิดอยู่บนเรื่องเดียวกันและถูกต้องมากกว่า
สี่เนี่ยเวลาเราทำงานแกสี่คนน่ะเหมือนสี่พิธีกรเลย
ครับ
พี่จิ๋มมีคำคมปิดท้ายไหมคะ
ขอให้ทุกคน รักกันมากๆขอบคุณค่ะ
โลกสวยว่ะ
โอ้นะคะก็วันนี้นะคะได้รู้กันแล้วนะคะว่าสี่มติเนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรนะคะรู้ไปถึงเบื้องลึกนะคะถึงไส้ถึงกึ่นเลยจริงๆนะคะ <laughs> นะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะจะเป็น topic เรื่องอะไรนะคะห้ามพลาดเลยนะคะกับรายการเราเฮ้ยจริงป๊ะนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth.
เฮ้ยจริงป่ะ